วันนี้ภาษาไทยก่อนไง โต๊ะ
Desk
เก้าอี้
เก้าอี้ chair
หนังสือ
หนังสือ book
อันนี้ง่ายดีว่าสมุด
สมุด notebook
กล่องดินสอ
Pencil case
กระเป๋า
กระเป๋า backpack
กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าเบคอย่างเดียวไม่ใช่ กาว
Glue
ไม้ ไม้บรรทัดเนี่ย ไม้บรรทัด
Ruler
โคมไฟ
Lamp
ตะกร้า
Basket
กระดานดำ
Blackboard
สมุด
โน
หมุด หมุด
หมุด พิมพ์
กระดาษ
Paper
แผนที่
Map
รูปภาพ
Picture
เตียง
Bed
หน้าต่าง
Window
กระจก
Mirror
นาฬิกา
Clock
หมอน
Pillow
อันนี้เป็นภาษาอังกฤษมั้ง โอ้โห อันนี้มันเนี่ย พอ พอตาหรือแม่ยายนะ grandfather
Grandfather ปู่
แน่ อุตส่าห์แกล้งหลอกยังรู้ Grandmother
ย่า
Grandpa Grandpa
Grandfather ตา
ใช่ Grandma
ยาย
ฟา father
Father พ่อ
mother
แม่
uncle
Uncle ลุง
อาทู อันทู
Aunt
อันทู
Aunt น้า
Monday
Monday จันทร์
Tuesday
อังคาร
โอ้โห นี่ง่ายเลย Wednesday ไง
พุธ Wednesday
Thursday
Thursday พฤหัส
Friday
Friday ศุกร์
Saturday
Saturday เสาร์
Sunday
Sunday อังอาทิตย์
Enough
ฮะ
Enough
Enough เอาแล้วทำไมเป็น enough อะ
Enough ฟุแปลว่าอะไร Enough
Enough พอ
เดี๋ยว
Enough ก็คือ
พอ
ที่เราไปกันนะ ภาษาอาหรับ Enough ปุ๊
อะไรวะลืมละ
Enough <laughs> Grape มา grape
ฮะ
Grape
Grape
อืม
Grape องุ่น
โอ้โหนี่แรงอ่ะปูจำได้ยาย อีหนับ ผลไม้
ผลไม้ fruit อะไรที่ถาม อ๋อ
ถูกเมื่อกี้จะถาม ถาม grape อะไรเนี่ยนะอันนี้ผลไม้
Fruit
Vegetable
Vegetable
เวทเวทกีคือว่า vegetable
Vegetable ผัก
เออใช่ vegetable Horse
ฮะ
horse horse
ฮะ
horse horse
Horse
horse
Horse ม้า
เออใช่ Parrot parrot parrot
Parrot นกแก้ว
อ๋อแค่นี้ไว้พรุ่งใหม่ต่อ
หนูหาคำศัพท์ไม่ออกแล้ว